หลายคนอาจจะคิดว่า ปลูกไผ่มันจะได้เงินจริงหรอ วันนี้ผมจะพาพี่ๆไปดูตัวเลขจริงของเกษตรกรที่ปลูกไผ่ไทยขายลำและขายหน่อครับ เริ่มแรกแค่มีพื้นที่ว่างสักหนึ่งไร่ ใช้ต้นพันธุ์ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กอ ราคากอต้นละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท รวมต้นทุนเริ่มต้นไม่เกิน ห้าพันถึงหกพัน บาท ลงแรงปลูกแค่ปีแรก แล้วหลังจากนั้น ปล่อยให้ธรรมชาติทำงาน ปีแรก เราจะเน้นให้ไผ่ตั้งตัว แตกหน่อ แตกกอให้แข็งแรง ใช้น้ำไม่เยอะ ถ้ามีร่องน้ำหรือฝนพอประมาณก็อยู่ได้แล้ว ไผ่เป็นพืชอึด ทนแล้งได้ดี ตายยากกว่าที่คิด ดูแลแบบธรรมชาติ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ก็งาม พอครบ สอง ปี ไผ่จะโตเต็มลำ ความสูงเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า เมตร เริ่มตัดขายได้แล้วครับ ปีแรกของการตัด เราจะได้ลำต่อกอประมาณ สิบถึงสิบห้า ลำ รวมทั้งสวนก็ราวๆ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อย ลำต่อไร่ ลำไผ่ที่ได้จะมีหลายเกรดครับ คือ ลำใหญ่ตรง ใช้งานก่อสร้างได้ ราคาลำละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ลำขนาดกลาง ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ลำละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท ลำเล็ก เอาไว้ทำไม้เสียบไม้จิ้ม หรือขายให้โรงงานแปรรูป กิโลละ สิบถึงยี่สิบ บาท ถ้ารวมๆแล้ว รายได้เฉลี่ยต่อไร่จะอยู่ที่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อปีเลยครับ แต่ถ้าเราปลูกสายพันธุ์ที่ให้หน่ออร่อยด้วย เช่น ไผ่บงหวาน หรือไผ่กิมซุง ก็จะมีรายได้เสริมจากหน่อไม้อีกทางหนึ่ง ไร่หนึ่งให้หน่อได้ สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อปี ขายกิโลละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ก็เพิ่มรายได้อีก หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท และที่สำคัญ หน่อออกทุกปีตลอดอายุสวน ไผ่เป็นพืชที่ต้นทุนต่ำมากครับ ไม่มีค่ายา ไม่มีค่าสารเคมี ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ถ้าเทียบกับยางพาราหรือไม้ผลอื่นๆ ต้นทุนถูกกว่าเกือบ สิบ เท่า แต่รายได้ต่อไร่ไม่หนีกันเท่าไหร่เลย และที่เด็ดที่สุดคือ ไม่ต้องปลูกใหม่ เพราะตัดปีนี้ ปีหน้าแตกใหม่อีก เหมือนเก็บดอกเบี้ยทุกปี อย่างคุณลุงสมพงษ์ที่อุตรดิตถ์ปลูกไผ่สังหม่นไว้ห้าไร่ เก็บลำขายปีละกว่า เจ็ดหมื่น บาท พอเข้าปีที่สาม หน่อเริ่มเยอะขึ้น รวมรายได้เฉลี่ยปีละเกือบแสน อีกคนหนึ่งที่พิษณุโลก ปลูกไผ่ตงลืมแล้ง ขายหน่ออย่างเดียว เดือนหนึ่งมีรายได้ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านเลยครับ นี่แหละครับ พืชที่เรียกว่า ทองเขียวของเกษตรไทย ปลูกครั้งเดียว เก็บขายได้ยาวนานนับสิบปี ทั้งลำ ทั้งหน่อ สร้างรายได้แบบยั่งยืน ถ้าใครมีที่ว่างอยู่ อย่าปล่อยให้หญ้าขึ้นเฉยๆ เปลี่ยนให้เป็นสวนไผ่แล้วดูเงินไหลมาเรื่อยๆครับ
ถ้าพี่ๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเริ่มสนใจอยากปลูกไผ่คำถามต่อมาคือ แล้วจะปลูกพันธุ์ไหนดีล่ะ เพราะไผ่ไทยเรามีเยอะมากกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ แต่มีอยู่ไม่กี่พันธุ์เท่านั้นที่ปลูกแล้วทำเงินได้จริง วันนี้ผมจะพาไปรู้จัก สี่ พันธุ์หลักที่เกษตรกรทั่วประเทศเลือกปลูก ทั้งขายหน่อ ทั้งขายลำได้หมดครับ นั่นก็คือ ไผ่ซางหม่น ไผ่บงหวาน ไผ่มาจู ไผ่ปักกิ่ง ไผ่ตงลือแล้ง และไผ่เลี้ยงลำ เลี้ยงหน่อ ไผ่รวกดำ เริ่มจากไผ่ยอดฮิตที่สุดตอนนี้ คือไผ่ซางหม่น จุดเด่นคือโตไว ลำตรง แตกหน่อเยอะ และทนทุกสภาพอากาศ อายุ สองถึงสาม ปีครึ่งก็ตัดขายได้แล้ว ไผ่ซางหม่นให้ลำใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลางราว สามถึงห้า นิ้ว สูงถึง สิบสอง เมตรต่อกอ หน่อไม้ใหญ่ กรอบ หวาน ปรุงอาหารได้หลากหลาย ตลาดลำไผ่ซางหม่นมีทั้งในประเทศมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ราคาขายลำอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แล้วแต่ขนาด หน่อสดขายกิโลละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ถือเป็นไผ่ที่ครบเครื่องที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ ถัดมาไผ่บงหวาน ไผ่มาจู ไผ่ปักกิ่ง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า หวานจริง ๆ หน่อกรอบ หอม ไม่ขม ไม่ฝาด เป็นที่ต้องการของตลาดหน่อไม้สด และโรงงานหน่อไม้กระป๋อง บงหวานแตกหน่อเร็วมาก ถ้ารดน้ำสม่ำเสมอ ปีหนึ่งให้หน่อด้วยกว่า สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เหมาะกับคนที่อยากเน้นรายได้รายเดือนจากหน่อไม้ ราคาหน่อสดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และยังขายพันธุ์ต่อได้อีก เพราะคนแห่ปลูกเรื่อยๆ ต่อไปคือพระเอกของภาคแล้ง นั่นก็คือไผ่ตงลืมแล้ง สมชื่อเลยครับ เพราะมันลืมแล้งจริง ๆ เป็นพันธุ์ที่ปลูกในดินแห้งได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ลำไผ่ตรงขนาดใหญ่ หน่ออวบ น้ำหนักดี หน่อหนึ่งกิโลกว่าได้สบายๆ เนื้อหวาน มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว นิยมกินหน่ออ่อน เหมาะกับพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน เกษตรกรนิยมปลูกไว้ริมคลอง หรือพื้นที่ราบสูง ตัดขายหน่อ ราคาดีตลอดปี ถ้าพื้นที่พี่แห้งแล้ง น้ำไม่เยอะ ตัวนี้คือตัวรอดเลยครับ พันธุ์สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือไผ่เลี้ยงลำ เลี้ยงหน่อ ไผ่รวกดำ จุดเด่นคือลำเล็กกระทัดรัด หนา แข็งแรงมาก นิยมใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ บันได งานไม้ไผ่ทั่วไปหลากหลาย โดยเฉพาะไผ่รวกดำใช้ปาดทะเลเยอะมากๆ ตลาดไผ่เติบโตเร็ว เพราะกระแสบ้านไม้ไผ่ และงานตกแต่งธรรมชาติ ทั้งในไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่นและยุโรป เขามองว่าไผ่เป็นวัสดุรักโลก และยังใช้ผลิตถ่านอัดแท่งจากไผ่ที่มีกำลังซื้อสูงมาก ทั้งหลายสายพันธุ์นี้ไม่ว่าจะเลือกปลูกแบบไหน ก็สร้างรายได้ยั่งยืนได้แน่นอนครับ อยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมายแบบไหน เน้นหน่อ เน้นลำ หรือเน้นตลาดแปรรูป พี่ๆครับ ไผ่ไม่ใช่แค่พืช แต่มันคือทรัพย์สินที่งอกงามขึ้นทุกปี เหมือนเรามีโรงงานผลิตเงินอยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องดูแลเยอะ ปล่อยให้มันโต แล้วปีหน้าก็แตกใหม่เอง ตัดขายได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดต้นทุน หลายครอบครัวเริ่มหันกลับมาปลูกไผ่ เพราะมันไม่ใช่แค่รายได้ แต่มันคือวิถีชีวิตใหม่ที่เชื่อมคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ไว้ด้วยกัน ลูกหลานได้เห็นว่าบ้านเรามีสิ่งดีๆ มีพืชที่เลี้ยงเราได้จริง โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี และยังช่วยฟื้นดิน ฟื้นน้ำ ให้ระบบนิเวศกลับมาอุดมสมบูรณ์ เพราะไผ่ไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจ แต่มันคือมรดกชีวิต จำไว้นะครับ ไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้ แค่เริ่มต้นสักไร่สองไร่ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของรายได้ระยะยาว เพราะสิ่งที่เราปลูกวันนี้จะเติบโตให้ผลในวันข้างหน้า และต้นไผ่ทุกต้นจะตอบแทนเราทุกปีไม่หยุดเลยครับ แค่ปลูกครั้งเดียวก็สร้างรายได้ได้ทั้งชีวิต